Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึง Mobile Suit New Gundam 5 ดาวตัวใหม่นะครับที่เข้ามาเนาะก็ ขออนุญาตอ่านแบบเป็นชื่อเลยแล้วกันนะครับ ก็คือ เขาชื่อว่างานเฉลิมฉลองประกาศ The Life-Sized New Gundam Statue นะครับ WGF นะ อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผม โอเค มาดูกันนะครับ ตู้นี้นี่บอกได้เลยว่าเป็นตู้ที่ดูดเพชรได้อย่างดีนะครับสำหรับคนที่เพชรพร้อมใจพร้อมเงินพร้อมนะครับ อ่ะมาว่ากันนะครับผมเขาบอกว่าตู้กาชานี้เนี่ยจะมี Mobile Suit ใหม่ 5 ดาวที่บรรจุเข้ามานะครับ ก็จะเป็น5 ดาวประเภทโจมตีนะครับผมRX 93 FF New Gundam นะครับสาย Red Hell นั่นเองนะ FF ตรงนี้รู้สึกว่า ไม่มั่นใจนะว่าจะย่อมาจากฟินฟันเนลหรือเปล่านะครับ ขอเรียกว่า FF แล้วกันเนาะ ต่อมานะครับผมเรามาดูกันนะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเขาบอกว่าจะมาพร้อมกับหุ่น 5 ดาว limited ที่เคยออกมาในอดีตนะครับ ซึ่งไปแง้มๆมาดูแล้วนะก็จะเป็น New Gundam นั่นแหละนะครับผม เนี่ยอ่ะเดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูนะครับ นี่เห็นไหม ก็จะเป็น New Gundam 2ตัวนะครับNew Gundam Heavy Weapon นะครับผมให้ New ให้ New Heavy Weapon นะครับ แล้วก็ New Gundam สายแปลงร่างทั้งคู่เลยนะ เป็นหุ่น 5 ดาวนะครับผม โอเค มาว่ากันต่อนะครับเขาบอกว่าถ้าหากว่ากดเพชร100นะครับผม การันตีเลยว่าจะได้หุ่น 4 ดาวแน่นอน 1 ตัวนะครับ แถมมีการขูดฉลากให้ด้วยนะครับผมเมื่อกดเพชร100นะครับผม โอเคอ่ะแล้วก็เมื่อผู้เล่นนะครับผม กดเพชรไปทุกๆ 3 ครั้งนะครับ จะลดเหลือจาก 100 เหลือแค่ 50 นะครับผมก็ step เดิมนะทุกๆ 3 ครั้งนะครับ แล้วก็มีดอกจันอยู่ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับผมว่าถ้าระบบกดเพชรทุกๆ 3 ครั้งทำงานนะครับ มันก็จะมีเวลาอยู่ 24 ชั่วโมงในการที่จะให้ผู้เล่นกดแล้ว3 6 9 12 15เนี่ยมันจะลดให้ 50 เม็ดนะครับผมจนถึงระยะเวลา 24 ชั่วโมงนะอันนี้ก็ต้องเข้าใจกันด้วยนะครับผมทำเวลากันหน่อยนะสำหรับผู้เล่นที่ต้องการกดยาวๆนะครับเขามีภาคบังคับด้วยนะครับ โอเค ต่อมานะครับผมก็บอกว่าตู้นี้จะมี Mobile Suit limited นะครับ อยู่ในตู้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ามีแต่หุ่นสีดาวเกลือนะครับสีดาว limited ก็มีนะในนี้นะครับผมแล้วก็ถ้าหากว่าได้สีดาว limited ที่จะมีถ้าไม่ตายเอทนะครับหรือว่าเอสเซหรือถ้าไม่ตายที่2นะครับผมเขาก็จะใส่มาให้ด้วยนั่นเองนะครับผมโอเค ต่อมา ขออนุญาตแบบเรียงเป็นไทม์ไลน์เลยแล้วกันนะครับผมอ่ะอย่างแรกเลยนะครับผมถ้าหากว่าเรากดเพชร100นะครับครั้งที่1นะก็จะมีตั๋วเลือกกาชาให้นะครับผม4ดาวนะครับอันนี้ขออนุญาตทดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะว่าตั๋วเลือกเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับผม กดเพชร100ครั้งที่2นะครับผมจะมีนักบินเสริมให้นะครับ นักบินเสริมนะ ลาล่าซู ใน CCA นะครับผม โอเคต่อมานะครับ เพชร100ครั้งที่3เนี่ยก็จะไปเข้าเงื่อนไขนะครับก็คือจะมีการลด50เม็ดในการได้นะครับผม แล้วก็100ครั้งที่4ก็ไม่มีอะไรนะครับปกตินะ เฉยๆนะครับผมอันนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าเขาเว้นเพชร100ครั้งที่4ไว้ทำไมนะครับผมก็ไม่รู้นะเพราะว่ารายละเอียดเขาไม่ได้เขียนไว้นะครับผมต่อมาเพชร100ครั้งที่5นะครับผม ก็จะมีนักบินเสริมให้นะครับผมชางเอจินนะครับอ่านผิดขออภัยด้วยนะแล้วก็เพชร100ครั้งที่6เนี่ยก็จะไปเข้าเงื่อนไขกดเพชรทุกๆ3ครั้งก็จะเหลือ50เม็ดตามนี้นะครับผม แล้วก็เพชร100ครั้งที่7นะครับก็จะได้นักบินเสริมเข้ามาอีกนะ บอกได้เลยว่านักบินเสริมนี่1 2 3 3คนนะครับผมตู้นี้นี่มีเยอะมากนะ แล้วก็100ครั้งที่8นะครับมันจะไปเข้าเงื่อนไขไอ้ด้านบนนี้นะครับผมว่าจะมีหุ่น limited 5ดาวนะครับ ตรงปกเลยนะครับผม หุ่น pick up ให้นะครับ ตรงปกที่ว่าเนี่ยก็คือ3ตัวนะ เนี่ย ตรงปกที่ผมบอกคือ3ตัวนะครับไม่ใช่แค่ตัวเดียวนะครับผมตรงปกนะ pick up คือ3ตัวเลยนะครับผมก็ไปสุ่มกันเอานะว่าจะได้ตัวเก่าหรือตัวใหม่นะครับตั้งแต่100ครั้งที่8จนถึงครั้งที่16นะครับผม มันก็เยอะนะ ไปเสี่ยงกันเอาเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับสูงสุดเนี่ยผู้เล่นสามารถกดได้อยู่ที่80ครั้งนะครับผม ที่จะมีตั๋วรางวัลมาให้นะครับ โอเคอ่ะต่อมานะครับผมเรามาดูกันนะ ตั๋วเลือกใช่ไหม มีตั๋วเลือกให้นะครับผมโอเคกดเพชร100ครั้งแรกเนี่ยเขาบอกว่าจะมีตั๋วเลือกให้นะครับผมก็ตามนี้นะครับนี่นะ จะมีแต่ตระกูลนิวกันดั้มทั้งนั้นเลยนะครับผม ที่มีมาให้นะครับ ผมกดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กดนอกคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะขออนุญาตนะครับผมไปที่ ไม่ใช่คลังเก็บของสิ โอเคเข้าผิดนะครับผมมา กดมาที่รับของรางวัลนะครับผมมาเลื่อนดูกันนะ ก็อ้าวกดผิดอีกจะได้แจ้งไว้ด้วยนะครับผมว่าผมกดไปเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ ถามว่าผิดหวังไหมก็ผิดหวังนะครับไม่ได้ตัวที่เป็นตัวใหม่ แต่ว่าได้ตัวอื่นนะครับผมเนี่ยผมกดไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ รางวัลนี้รู้สึกว่าจะได้แค่2อย่างนะส่วนอีก2อย่างเนี้ยจะเป็นของทาง login นะครับผม ใช่อันนี้ทาง login นะครับนี่นะ ผมกดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ1ครั้งนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวเลือกแบบเห็นหน้ากัน โอเคครับมาดูกันนะครับผมว่าข้างในมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ตัวเลือกมันอันไหนวะ อันนี้ไหม อันนี้ไม่ใช่ โอเค อันข้างล่าง ตัวนี้นะครับผมนี่เห็นไหมมันก็จะมีแต่ตระกูล New ทั้งนั้นเลยนะครับผม New แล้วก็ Hi New นะสำหรับผู้เล่นที่ไม่มีนะครับ ก็ ลองเลือกกันดูนะว่าจะเอาหุ่นตัวไหนนะครับ ก็เอาตัวที่เราไม่มีนั่นแหละนะ เพื่อที่จะเอาไปสะสมไว้เล่นหอคอย EX ก็ได้นะครับ โอเคเนาะ ต่อมานะครับผมเรามาดูหน้าตู้กันนะว่าThe Life Size New Gundam Statue WGF เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ คลิปนี้จะขอแต่รีวิวตู้อย่างเดียวนะครับ เพราะว่า ทางเว็บไซต์เกมนะครับนี่นะนี่ทางเว็บไซต์เกมนะครับ ผมเลื่อนมาให้ดูเลย คือมันยังไม่มีอัปเดต status นะครับ ผมก็เลยไม่รู้ว่าจะรีวิวยังไงนะครับผมก็ขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปเจาะ skill Mobile Suit ตัวใหม่เนี่ยเดี๋ยวจะไปอยู่ในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ขอรีวิวแค่ตู้กันก่อนนะกันเนาะโอเคนะ อ่ะ สติกเกอร์นะครับผมเขาก็เขียนว่าจะมีจำนวนขูดฉลากให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ได้เหรียญ Repoint คูณ 2 ด้วยนะครับผม ต่อมานะครับเราก็จะมาดูจำนวนขูดฉลากกันนะครับผมว่าเอ้ยข้างในเนี่ยมันมีหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับผม ละมาจำนวนขูดฉลากนะแผ่น 1 ไม่มีแผ่น 2 ไม่มีแผ่น 3 ไม่มี มาโผล่อยู่ที่แผ่นที่ 4 นะครับ ตัวใหม่เลยนะ แผ่นที่ 5 6 7อ้าวมีแต่ตัวใหม่ให้นะครับผมดีมากๆเลยนะอันนี้ โอเค ก็แผ่นขูดฉลากมันจะไปสุดอยู่ที่ตั้งแต่แผ่นที่ 4 ถึงแผ่นที่ 12 นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้เนาะส่วนแผ่นสุดท้ายก็จะไม่มีอะไรนะครับผมโอเคเนาะ ไหนๆเราก็กดแล้วใช่ไหมลองกดดูสักอันหนึ่ง ได้ถัง EN นะครับ โอเคป้ายขูดฉลากก็เกลือเกลือ ต่อมานะครับผมเราก็จะมาดูรายละเอียดกาชากันนะว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไงนะครับ Mobile Suit 5 ดาวนะครับผมก็จะอยู่ที่ 3.5% นะกลุ่มปกตินะครับผมเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับว่า Mobile Suit 5 ดาวเนี่ย3ตัวเลยนะเป็นตัวหนังสือสีแดงนะครับซึ่งเป็น Mobile Suit pick up ในตู้นี้นะครับผมตามที่เขาเขียนมาว่าถ้าหากเรากดไปเข้าเงื่อนไขเนี่ยก็คือจะมีการแบบ ได้หุ่น pick up 100% นะครับมันก็ตามนี้แหละนะ โอเคครับผมกลุ่มแน่นอนนะถ้าหากว่าผู้เล่นกดเพชร100นะครับผมคือมันออกมาแน่นอนอ่ะ4ตัวที่เป็น limited นะครับเนี่ยชัวร์ๆเลยนะแต่ว่ามันก็จะมีหุ่นเกลือหรือว่าหุ่นที่ไม่มีท่าไม้ตายที่2เนี่ยโผล่เข้ามาด้วยนะครับผมก็จะมี mass product เนาะแล้วก็ New Gundam แบบตัวปกตินะครับ มาโผล่ในนี้ด้วยนะแต่ว่าถ้าผู้เล่นกดเพชร100นะครับผมการันตีเลยว่าจะได้ Mobile Suit 4ดาวแน่นอน1ตัวนะครับผมก็จะเป็นตัวที่อยู่ในรายชื่อนี้นะครับซึ่งการกดเพชร100คือมันไม่มีหุ่น3ดาวเลยนะครับผม มันมีหุ่น4ดาวแล้วก็หุ่น5ดาวเท่านั้นนะแน่นอนแหละว่าต้องได้แน่ๆนะครับ ตู้นี้เนี่ยมีโอกาสที่จะได้หุ่น 5 ดาวก็ค่อนข้างที่จะสูงนะ ผมดูจากลักษณะแล้วนะครับผม ส่วนตั๋วของแลกของแถมนะครับผมโอเคเรามาดูกันนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ดาวม่วงนะครับผมก็จะมีแต่เฉพาะ หุ่น 5 ดาว 3 ตัวนี้เท่านั้นนะ แล้วก็มี Mobile Suit 4 ดาวของ New Gundam ด้วยนะครับ นี่ใส่เข้ามาด้วยนะตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับ นักบินเสริมก็อยู่ที่นี่นะครับ ก็จะมีแต่ของซีรีส์ชาเคาน์เตอร์นะครับผม ต่อมานะครับใบปลดช่องนักบินเสริมนะก็ราคาอยู่ที่ 300 นะครับ แล้วก็ถัง EN นะครับผมนี่หน้าตาแบบนี้เลยนะ New Gundam ล้วนๆเลย ส่วนอื่นๆนะครับผมก็หน้าตาเหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ คำถามต่อมานะครับผมว่าตู้นี้เนี่ยมันน่ากดหรือเปล่านะครับ ก็บอกได้เลยว่าน่ากดมากๆนะครับผมจากที่ ขออนุญาตนะ คือเข้ามาดูโบชัว ใน skill ของ RX 93 แล้วเนี่ย บอกได้เลยว่ามัน ไม่รู้จะว่ายังไงนะไอตัวนี้คือแบบมันเป็นตัวที่ถ้าไม่ตายของมันอ่ะสามารถทำลายยานแม่ได้นะครับผม เป็นถ้าไม่ตายโจมตีแบบเส้นตรงเนาะซึ่งตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดในคลิปต่อไปนะจะเป็นคลิปเจาะ skill นะครับผมก็รอให้เดี๋ยวทางเว็บไซต์เนี่ยเขาอัพค่า status ขึ้นมาก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้รีวิวกันแบบเต็มๆนะครับผมแต่บอกได้เลยว่าตู้นี้น่ากดมากๆนะครับใครมีเพชรเท่าไหร่เนี่ยผมอยากจะแนะนำเลยนะว่ากดเข้าไปกดให้สุดนะครับสำหรับผู้เล่นที่ยังไม่ได้ดาวม่วงของนิวกันดั้มตัวเก่า2ตัวนี้นะครับเนี่ยตัว5ดาว2ตัวเนี้ย ก็ สามารถเอาได้นะเพราะว่า2ตัวนี้นี่คือยังสามารถใช้ได้อยู่นะครับในปัจจุบันเนาะโคตรเก่งเลยนะครับโอเคครับผมขอให้มีความสุขกับเกมครับ